Hello Hello สวัสดีครับทุกคนนะครับผมคลิปนี้นะครับเจอกันอีกแล้วกับพี่โรบี้กับซ่อง Double God นะครับผม แหมห่างหายไปนานเลยนะครับผมไม่ได้อัพคลิปสิบกว่าวันนะครับผมก็ช่วงนี้ก็ไม่ได้ทำคลิปด้วยนะครับผมอ่าคลิปนี้นะครับผมก็มีของมาแจกเหมือนเดิมนะครับผมก็จะเป็นโค้ด skin ปืนแล้วก็บัตร Garena นะครับผมอ่าก่อนที่เราจะมาแจกของรางวัลกันเนี่ยนะครับผมอยากให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดนะครับกิจกรรมต่างๆนะครับผมแล้วก็นะครับที่สำคัญผมมีของมาบอกนะครับทุกคนเพราะว่าช่วงนี้นะครับผมจะทำคลิปในการเล่นแล้วก็อัดคลิปแจกโค้ดไปด้วยนะครับแต่ว่าแต่ละคลิปที่ผมอัดเนี่ยก็จะมีการแจกเหมือนเดิมนะครับผมไม่ว่าจะเป็นโค้ดแล้วก็จะเป็นบัตร Garena นะครับผมซึ่งคลิปนี้นี้นะครับผมก็มีโค้ดไอเทมแล้วก็ บัตร Garena มาแจกให้เหมือนเดิมนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูนะครับก็อย่าลืมนะครับผมไม่ว่าจะเป็นคลิปที่ผมลงเล่นแบบเล่นกากๆเล่นไก่ๆอะไรแบบนี้นะครับผมทุกคนก็เข้ามาดูด้วยนะครับเพราะว่าผมจะแจกทุกคลิปนะครับผมไม่ว่าจะเป็นคลิปที่ผมลงเล่นแล้วก็เป็นคลิปอัด แจกกิจกรรมอะไรต่างๆเนี่ยนะครับผมก็จะแจกตลอดนะครับทุกคนนะในคลิปนี้ก็จะมีการแจ้งมาแบบนี้นะครับผมแต่ที่ผมเล่นเนี่ยนะครับผมก็เล่นไม่โหดหรอกนะครับผมก็จะเป็น เล่นแบบยิงแบบกากๆไก่ๆอะไรแบบนี้นะครับผมก็ตามความสามารถที่เล่นได้นะครับผมจะให้ผมโหดเก่งอะไรเหมือน คนอื่นนี่ผมไม่โหดหรอกนะครับผมอ่านะครับผมก็จะมีมาบอกประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วก็นะครับผมนี่ก็คือแคนผมนะครับผมโดดเดี่ยวเดียวได้นะครับผมถ้าใครอยากเข้าแคนก็สมัครเข้ามาได้เลยนะครับผมอ่า ไอ ดี แคนก็จะประมาณนี้เลย สามศูนย์สองเก้าสี่เจ็ดศูนย์สี่แปดสี่ นะครับผม อ่าใครอยากเข้าไลน์ ใครเข้าแคนมาไม่ว่าจะเป็นแรงอะไรก็สามารถเข้ามาได้หมดนะครับผมกดรับหมดนะครับผมทุกคนสามารถสมัครเข้ามาแบบถ้ากดสมัครหรือว่าขอเข้ามานี่จะได้เข้าเลยนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้ต้องการคนมากนะครับผมแรกๆก็อยู่ไปก่อนนะครับผมอยู่ไปนานๆค่อยเปลี่ยนชื่อก็ได้นะครับผมไม่เป็นไรนะครับไม่ซีเรียสตรงนี้นะครับผม และที่สำคัญนะครับผมนี่ก็จะเป็น ไอ ดี ของผมนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นกับผมก็แอดมาได้เลยนะครับผมแอดหรือว่าทักมานะครับผมว่าผมมาจากซ่องพี่นะครับผมรับเพื่อนผมด้วยผมอยากเล่นด้วยอะไรประมาณนี้ผมก็จะจะกดรับหมดนะครับผมนี่ก็จะเป็น ไอ ดี ผมนะครับผม ไอ ดี ก็ ห้าเจ็ดหกเก้าหนึ่งหกหกศูนย์สามศูนย์ นะครับผมก็ทุกคนก็เข้ามาเล่นด้วยกันนะครับผมอย่าลืมนะครับแอดเพื่อนมาเลยนะครับผมบอกว่ามาจากซ่อง Double God นะครับผมผมก็จะกดรับเอานะครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงฤดูกาลสามสิบสามแล้วนะครับผมก็แต้มจะอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน เจ็ดร้อยสี่สิบสามนะครับผมอยู่ที่ห้าดาวนะครับผมตอนนี้ก็ลงเล่นเรื่อยๆไปนะครับผมก็คุณภาพก็จะไก่ๆประมาณจะนิดหนึ่งนะครับผมเอาตลอดซีมแล้วกันเนาะ ก็เล่นประมาณนี้เลย เล่นโซโล่เล่นโหมดคู่ก็ไม่เท่าไหร่นะครับผมส่วนมากผมจะชอบกดสุ่มทีมไปอะไรแบบนี้กดสุ่มทีมสี่ไปอะไรต่างๆเลยนะครับผม อ่าเราเล่นเพื่อความสนุกเนาะเราไม่ได้เล่นเอาอันดับหนึ่งอะไรต่างๆเลยนะครับผมเล่นไปเก็บไปนะครับทุกคนเพื่อความสนุกแล้วก็ความบันเทิงนะครับผมอ่ามาถึงจุดนี้แล้วนะครับผมก็จะมาแจกบัตรกาลิน่านะครับผมจำนวนหนึ่งใบนะครับผมส่วนบัตรกาลิน่านะครับผมผมจะเอาไว้ด้านล่างใต้คลิปนะครับผมส่วนโค้ดก็จะอยู่ด้านล่างใต้คอมเมนต์นะครับผม ถ้าใครดูมาถึงจุดนี้แล้วก็จะรู้นะครับว่าผมแจกอะไรตรงไหนบ้างนะครับผมถ้าใครไม่รู้ก็ดูไปนะครับก็กดไปด้านใต้คลิปหรือว่าใต้คอมเมนต์นะครับผมอย่าลืมนะครับนับตั้งแต่นี้ไปนะครับผมไม่ว่าผมจะอัดคลิปลงเล่นคลิปไฮไลท์หรือว่าคลิปอะไรต่างๆนะครับผมก็จะแจกโค้ดแจกบัตรกาลิน่าเหมือนเดิมนะครับผม อ่าเบื่อที่จะมา อัดคลิปพูดอะไรแบบนี้เหนื่อยนะครับผมลงเล่นบ้างอะไรบ้างแต่อย่างน้อยก็เราก็ยังแจกเหมือนเดิมนะครับทุกคน อ่ามาถึงจุดนี้แล้วนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะมามีโค้ดมาแจกนะครับผม แล้วก็มีบัตรกาลิน่ามาแจกจำนวนหนึ่งใบนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูนะครับก็ช่วยกดไลค์กดติดตามกดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาช่วยกดไลค์กดติดตาม